จดหมายเหตุกรุงศรี ประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงของจังหวัดตากเป็นประเพณีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นแห่งเดียวในประเทศหรือหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้เพราะคนเมืองตากใช้กะลามาประดิษฐ์เป็นกระทงครับ นั่นเพราะความนิยมกินเมี่ยงเป็นของว่างหลังอาหารของคนเมืองตากครับ ซึ่งเมื่อขูดเนื้อมะพร้าวเพื่อใช้สำหรับทำเมี่ยงแล้วก็จะเหลือตัวกะลาแข็งๆทิ้งเป็นขยะไร้ค่ามากมายเลยครับคนเมืองตากก็เลยปิ๊งไอเดียเห็นว่ากะลาส่วนที่ไม่มีรูก็ลอยน้ำได้ เลยคิดประดิษฐ์ทำเป็นกระทงกะลาใช้ในงานลอยกระทงสายเช่นทุกวันนี้ พรุ่งนี้มาดูการทำกระทงกะลาด้วยกันครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย